ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่ามาต่อยยังวะ
ตัวเก่ามาซอย ก็มีกระถือคือเก่าติหลวงตา
ก็ถือคือเก่าเรามาถือ
ตาก็ไปลบใส่50คือเก่าแล้วว่า51คือเก่า
ร่มโดดสนามบินกัน ถือคือเก่าแล้วก็มาวิ่งแล่นหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การครับหลวงพ่อครับผม
เจริญพรเจริญพรโยมอยู่ดีมีแห้งสาธุ
<laughs> เป็นอะไรก็อัน พี่น้องไทยบ้านว่าคันออก คันมันออกว่ามันหันจะเอาหลวงตาไปเสี่ยงมาเจ้
นั่นแหละ
พอดีมันบอก
พอดีมันลุยให้
พอดีมันลุยเต็มเดียวเนาะ
เป็นยังบุญต่อยอยู่
<laughs> ตั้งสั้นเขาเอาไปเสี่ยงให้เจ้
โอ้ยเขาไปแล้วมัน
โอ้ ผิด
มาแซวเลยแล้วโยม
ผิดแต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งเขาให้52
25
ให้ 25มันออก
25
ออกหาหนึ่ง
51
ออกหาหนึ่งล่าง
ออก51ลางเนาะ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่ามาต่อยยังวะ
ตัวเก่ามาซอย ก็มีกระถือคือเก่าติหลวงตา
ก็ถือคือเก่าเรามาถือ
ตาก็ไปลบใส่50คือเก่าแล้วว่า51คือเก่า
ร่มโดดสนามบินกัน ถือคือเก่าแล้วก็มาวิ่งแล่นหนึ่ง
หลวงตาให้ยังครับเนี่ย
ไม่
เอารถสนามใส่รถปูนมาใส่นั่น
ใช่
รถสนามนะ หลวงตาจะปั้นยังอีก
ใส่
นี่รถสนามเนี่ย
นี่
นี่รถน้ำรถหนูอย่างเนี่ย
โอ้ยวันนี้มันก็ที่อยู่ขยะตัวมือท่านไปเศร้ายังวัน
กระบะปูน
เจ็บขยะจากหุ่นออกมันไกลถึงมือวัน อะไรวันงาน ทำความสะอาด
แต่เลขวิ่งนี่เราให้หนึ่งเนี่ย
บ่
งวดว่าหัน วิ่งหนึ่ง ปกติเราสิว่าให้ได้เลขวิ่งแต่งวดว่าหันเพิ่นให้เนาะ มันนี่25พี่น้องไป ขึ้นลงกันมีผู้ถืออยู่หรอวะ พี่น้อง
ถืออยู่ในบ้านถือหลายอยู่
ติด ครับ
มา
ปลาไทยก็ถือหลายบาทอยู่
ครับ เพราะว่าเลขก็หลายตัวแล้วเราให้ตัวเดียว25
เด็กแล้วถ้าให้เข้าไปแล้วใกล้ๆมือแล้ว บางทีเราก็ได้ไม่อีกคือนี่เนาะ
เปลี่ยนนั่นตอน19กับ0 05
เปลี่ยนตัวใดก่อนต่างๆเหมือนกัน
05 0เนี่ยแท่นหนึ่ง
อ๋อ
บอกย่อมวางกันแหละ
ครับ
ผู้คนถือเนาะผู้คน
1แทน0 0แทน1นั่นบ่
ดวงดีคนอย่าถือ
สองมันก็ขึ้นแต้มลดแต้ม
ครับ
ลดแต้ม
แม่นเพราะว่าของหลวงตาเรามักแต้มลดแต้มอยู่แล้ว
แม่น
ตามที่เขาตามมันน่ะ
คนกันนั่นแหละเขาคนเคยเห็น
ครับ
ผู้เขาจับจุดถือเนาะ
จับทางมวยเด็กแล้ว
จับทางไว้ถือ
<laughs> จับตั้ง
เนี่ย หลวงพ่อว่าถ้าเขาไปหาเห็ดเขาก็ยังเอาหาไม่เอาไม่เคลียร์หาเนาะ
ครับ
อีกที่ให้ตามคือเก่าแหละ
หลวงพ่อไม่อยากดัง
หลายครับไปตามให้หน่อยไปตามให้หน่อยตั้งแต่มือ ประกาศผลบุญ
เพราะว่า
โอ้สิไปให้อยู่แต่ว่า หลวงพ่ออยู่ไกลเติบเนาะ
เลขหลวงพ่อเราบ่หลายตัว
นี่ก็ได้ตั้งแต่ตองวัดแล้ววันไปออกที่มาก
อืม
ก็ได้แล้ว
ครับให้เราว่า
เป็น หลวงพ่อนี่บ่มีเลขสูตรเด้อ
ครับ
มีแต่ฝัน
ฝันอย่างเดียว
หวยออกแล้วก็ขึ้น
ครับ
น้ำหาโหลด
ครับ
ฝันได้อย่างเดียวบ่ครับหลวงตา
ฝันอย่างเดียว
อ๋อ
แต่อยู่สนามบินดอนเมืองเก่าเขาโทรมาบอก เลขสูตรไม่เลขอะไรบอกโอ้มีแต่หลวงพ่อมีแต่ความฝันเฮ็ดยังว่าเป็นหรอกเนาะ
มีแต่ความฝันนะเดียว สูตรบ่มี
เคยเป็นโยมอยู่เด็กเพื่อกันนั่นหรอก5 งวด 6 งวดติดกัน ก็จ้องแต่คนเดียวเท่านั้น
ครับ สูตรไม่มี ฮะงวดนี้มีอะไรมีจากตัวแล้วครับหลวงพ่อ
ก็มีตัวเก่านั่น
ซ้ำเก่าแล้วเหลือ
ซ้ำเก่าคือเก่าเตี่ย
สามตัวหางเดียว
สามตัวกับสองตัวแค่นั้นตัวเนาะ
ตั้งแต่สองตัวเราก็ตัดมาจากสามตัวนั่นนี่
เกิดคือเก่าตัดคือเก่านั่นแหละที่เก่า
คือเก่าเอา หลวงพ่อกำลังที่ ฉันพอดี
ก่อนเวลาเราก่อน
เรื่องที่กันเพียง
เอา
เอา
มีเท่านี้นะมีเท่านี้แหละ
นั่น เขียนใส่ซองให้คือเก่า
หวยซอง
เอาตัวเก่าตัวนี้
หวยซอง
ตัวเก่าดินี่ บ่หันเราก็919ว่าแม่นบ่ แม่นบ่หันว่าหัน
2129
ครับ อันนี้ก็ มีเก่าคือเก่า
เอาเขียนเลย
เดี๋ยวเขียนไหม
เขียนใส่กระดาษนี่รถ
เดี๋ยวเขียนไหมเดี๋ยวเขียนไหม อันนี้ลายมือหลวงพ่อเนาะเดี๋ยวแอดเขียนให้เบิ่งไหม
ของหลวงพ่อ
หวยซอง ว่าหวยซองเนี่ยเขียน เลข เขียนใส่ซอง <laughs> เขียนใส่ซอง
เนี่ยเดี๋ยวเขียนไหมกัน
เขียนใส่ซองแล้วพี่น้องได้ไหม หลวงพ่อไม่อยากดังเขียนใส่ซองให้เอากลับด้าน
ตัวนี้ไงเลยดิบ่ไรเต็มกระดาษ
นี่
A4 รถ509บ่
509 509 509กับ19
แค่นี้
ตอนนี้ตัว หลวงตาถ้ามันขึ้นแต้มมันแต้มที่ขึ้นอะไรหลวงตาเนี่ย
29 <laughs> เดี๋ยวเขียนกันแป๊บนึง
เท่านั้นเราถ้าหนึ่งก็ หนึ่งกับสองเป็นสองหนึ่งก็เป็นสอง
ขึ้น ทันลงก็จะเป็น09เนาะเพราะศูนย์
เดี๋ยวสิหารายชื่อ
เออนั่นแหละ
เพราะว่า09มันมีอยู่แล้ว
ตัวเขานั่นแหละอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
แม่นบ่ครับหลวงตา
แม่น
ถ้าเป็น19ท่านได้ขึ้นก็จะเป็น29
ได้ยังไง
แม่นบ่ครับเป็นไป้ได้บ่เป็นไปได้บ่ครับ
โอ
อ้าวพี่น้องจดแคปไปเด้อหลวงพ่อไม่อยากดัง
หัวแต่ที่หาเห็นผู้อ่อนเพิ่น
หลวงพ่อไม่อยากดัง
ผู้เพิ่นถวายเงินหลวงพ่ออันงวดก้นเนาะหัวแต่ที่หาเห็น
ที่นอนรอ
อ๋อให้หลวงพ่อแล้ว
ที่เห็นมาจากนอร์เวย์ไหมเดี๋ยวที่
เขียนให้เราให้หลวงพ่อแล้วสวดให้เพิ่น
บอกกัน
สวดแผ่เมตตา
ชื่อเพิ่นไม่ก่อนเพราะว่าไอ้เขียวว่าหันบ่ได้บอกชื่อเพิ่นเนาะ หากระดาษที่เขียนไว้บ่เห็น ที่เพิ่นเป็นโยมผู้หญิงหรอกเพิ่นโอน มาทำบุญ ให้หลวงพ่อเนาะไปใส่ในกิจ แต่คุณวิมาลา
อืม
จำได้หรอคุณวิมาลาเด้อหลวงพ่อ
วิมาลาจ้ะ วิมาลา
คุณวิมาลาจากนอร์เวย์เนาะ
คนไทยเฮานี่สิ
ครับคนไทยเพิ่นอยู่ทางพุ่นล่ะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ถือดอกแต่ว่า เพิ่นมักบ่เงินบุญกรรมพนำเกิดนี่แหม
อืม
เอากำเนิดไว้ชาติหน้าน่ะเพิ่นว่าโอ้เป็นคำสอนอหย่างเนาะเพิ่นโทรมาเนาะ เพิ่นก็เลยศรัทธาเนาะ งวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นี่509พี่น้องไปตัดเอา
ของปู่ย่าสมัยแต่ลูกหลวงพ่อเป็นเด็กหน่อยเด้บุญกรรมมานำเกิด
ครับ
เราลุกขึ้นตรวจก่อนที่ไปวัดแต่เช้า
ครับ
จำได้
ครับเพราะว่าฟังแล้วมันเป็นคำสอนเป็นสัจธรรมที่บอกว่าคนเราเกิดมานี่ ดีที่สุดก็คือทำบุญ เอากำเนิดไว้ชาติหน้า <laughs> นี่ยังก็บอก
เอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลดลลงมากุศลาทางสวรรค์
ครับนั่นละอกุศล
อกุศล
ที่ทนทุกข์มาเนี่ย ครับนี่ละเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็เลื่อมใสศรัทธาเนาะ
เกิดมาก็กำมือเลย
ครับ เอา ตัวเลขก็ตามนี้เด้อพี่น้องอ่ะเบิ่งอีกแค่รอบหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปลำลากันไปเนาะ509เม็ดเดียว ลาง19เอาไปบนน้ำแน่ล่ะ